สวัสดีครับ บริษัทจันเกษมอินเตอร์เนชั่นแนล จะนำเสนอวิธีการใช้งานเครื่องเจียจาน Hunter BL505 โดย BombTongdang มือเดียวก็เฟี้ยวได้ เริ่มจากอุปกรณ์ ตำแหน่งสวิตช์ Power On Off On ตำแหน่ง feed ปรับความเร็วของ feed งาน หยาบ ละเอียด manual มือหมุนเพื่อปรับตำแหน่ง งานเจียของงาน disc มือหมุนเพื่อเลือกงานเจียของงาน dump เริ่มงานเจีย เลือก disc อันดับแรก เลือกกะลา เลือก disc ที่ต้องการเจีย เลือกโคนที่เหมาะสม ประกอบเข้ากับเพลา เลือกสปริง เพื่อช่วยดัน ชุดโคน เลือกฝาครอบด้านนอก เลือกชุดปลอกสวม ช่วยกด ตัวสปริง เลือกน็อตยึดมี2แบบ จากนั้น ดันปลอกเข้าไป จัด ล็อกด้วยประแจอีกครั้ง ทดสอบหมุนเพื่อดูความนิ่งของตัวจานที่เราประกอบเปิดไปที่ตำแหน่งออน จานหมุน ถ้านิ่งพร้อมใช้งาน ปิดสวิตช์ เลือกหมุน ให้ลงล็อก บิด ล็อกตำแหน่ง จัดระยะ ให้อยู่กึ่งกลาง เลื่อนเข้าออก ให้อยู่กึ่งกลาง จากนั้นล็อก อีกครั้ง คลายตัวล็อกป้อมมีดทั้งสองข้าง หมุนปรับใบมีด กดสตาร์ทตำแหน่ง on หมุนระยะป้อมมีด แต่งใบมีดให้แค่แตะหน้าจาน ทั้งสองข้าง จากนั้นล็อก เลือกปรับเซตค่าความละเอียด ทั้งสองข้าง จากนั้น เริ่มงานเจียด้วยระบบแมนนวล เมื่อเข้าสู่ด้านในสุดล้างหน้าจานเสร็จเรียบร้อย คลายน็อตล็อก ป้อมมีด จากนั้นปรับฟีดการกินงาน หมุนไป ทั้งสองข้าง เลือกล็อก เลือกล็อก ปรับคันโยก automatic ไปที่ตำแหน่ง disc เริ่มงานเจีย automatic มือหมุนจะหมุนเองอัตโนมัติ งานเจียจะเริ่มเจียจากด้านในออกสู่ด้านนอก เมื่องานเสร็จ ผลักคันโยกกลับมาที่ตำแหน่ง off กด power off ตรวจสอบหน้างาน เมื่องานเสร็จเรียบร้อย คลายป้อมมีด หมุนใบมีดออก ทั้งสองข้าง เลือกคลายตัวล็อก ผลักใบมีดป้อมมีดลงไป ปลดน็อตล็อกที่เพลา ระหว่างนี้ระวังสปริงจะถีบจานให้ร่วงตกลงสู่เพลา ให้คอยเอามือประคองเพื่อป้องกัน ความผิดพลาด เลือกเก็บหัวน็อต เก็บปลอก เก็บตัวกะลา เก็บสปริง ตัวโคน ตรวจสอบความเรียบของหน้าจาน เก็บ ปิดสวิตช์ไฟ ปิดสวิตช์ไฟ สิ้นสุดงานเจียรดิส ขอบคุณครับ